สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ค่ะวันนี้มาในชุดเรไม่ใช่ <laughs> ชุดเซ็ตกระโปรงทรงเอนะคะเป็นผ้าฝ้ายทอนะคะ นะคะเป็นเสื้อทรงธรรมดาเรียบๆนะคะแต่แขนดูสิคะสวยมากเลยนะคะตัวนี้สีกะปิเนาะสีปูนสีปูนเนาะไม่ใช่สีกะปิหรือกะปิดีค่ะแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแต่สีตาม ในคลิปเลยนะคะสีเหมือนของจริงนะคะเซตนี้ก็มีตั้งแต่อก32ถึง44นะคะราคาเซตหนึ่งแค่1950นะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็คือทักสอบถามแม่ค้ามาได้คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้หรือไม่ก็ติดต่อกันนะคะได้ทั้ง3ช่องทางชื่อเดียวกันหมดนะคะบ้านตอตอนะคะ TikTok ก็ Vanida SILK นะคะเรามีไลฟ์สดทุกคืนวันศุกร์นะคะวันศุกร์วันเสาร์นะคะถ้าวันไหนที่แม่ค้าแบบไม่ไหวจริงๆก็จะแค่วันเดียวนะสัปดาห์หนึ่งแค่วันหนึ่งวันเดียวนะคะเพราะว่า วันธรรมดาก็แม่ค้าทำงานนะคะออกแบบตัดเย็บมาให้เพื่อนๆดูอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้นะคะเซตนี้แค่1950มีสีอะไรบ้างนะคะตอนนี้นะมีสีน้ำตาลทองนะ มีสีน้ำตาลทองด้วยเดี๋ยวจะจากคลิปนี้เดี๋ยวจะใส่สีน้ำตาลทองให้ดูนะคะสีน้ำตาลทองก็สวยนะคะใครสนใจก็คือ F ได้ นะคะเย็นวันศุกร์นะก่อนจะหมดนะบางทีพอเราจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะขายปลีกก็ถูกมากแบบเกือบเท่าราคาส่งเลยเพราะเราผลิตเองนะคะตัดเย็บเองนะทำเล็กๆนะคะแม่ค้าทำคนเดียวนะคะ มีช่างเย็บอยู่ไม่กี่คนก็ทำคนเดียวทำขายไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากนะคะแขนสวยมาก ค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดเดรสนะคะชุดเซ็ตนะคะเพื่อนๆก็สามารถกดติดตามกันไว้ได้นะคะถ้าบางทีแม่ค้าก็ลืมเนาะลงคลิปช่องหนึ่งก็ลืมลงช่องหนึ่ง <laughs> แต่ก็ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะเพราะว่าเพิ่งจะมาเริ่มแต่ว่าแม่ค้าไม่มีเวลาตัดต่อคลิปนะคะเพราะว่า เป็นช่างตัดเสื้อนะคะจะยุ่งมากลางวันก็จะยุ่งกับงานวิ่งหน้าวิ่งหลังวิ่งไปร้านบ้างวิ่งไป คุมช่าง เย็บช่างอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะคะมาทำคลิปตอนกลางคืนถ้าจะมาตัดมาต่อคลิปอะไรก็แบบกว่าจะได้นอนเนาะเพื่อนๆเนาะก็คือทำคลิปเสร็จก็คือโพสต์เลย ไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันนะคะไม่มีความสวยงามไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยต่อคลิปนะคะก็คือทำไปอย่างนั้นแหละนะคะทำไปเสร็จก็โพสต์เลยนะคะสวัสดีนะคะแล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไปค่ะ